อะไรอยู่ในนั้นนะ เฮ้ยนี่นะประกอบ มันคือกันแน่นะ เอาไปรู้ไหม อยู่ที่ tower เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ นี่อย่างงี้ แล้วมันคืออะไรครับเนี่ยผมไม่รู้จักจริงอ่ะ คุณหนูครับนี่ครับ โรงพยาบาลบ้าเหรอ มันกลับมาที่เดิมทำไมนะหรือมันจะโดนจับต่อ ก็เป็นไปได้ คนร้ายก็กลับใจได้นะเว้ย อยู่ไหน ลิลเลอร์อยู่ไหน นี่นะลิลเลอร์ไม่บอกเหรอฮะ เฮ้ยเอาลิลเลอร์อยู่ไหนไม่ยอมบอกไม่โดนต่อย ล็อกหมัด ข้อหาไม่ยอมบอกขับได้นะเว้ย โดนให้เละครับ อันนี้มีโอกาสชนบ่อย ชีวิตชนน้อยกันบางอย่างแหละ ไม่นะหมัดอัปเปอร์คัต ขั้นรุนแรง เฮ้ย ไม่มีอะไร ฮะ ฮะ เข้าใจคิด แท่งเหล็กพวกนี้มาทำอะไรกันแน่นะ แย่จริงเลยพวกนี้เนี่ย ไหนดูสิ เปิดโรบิน ดีมาก อ๋อเข้าใจละ เฮ้ยแอบ ขึ้นวะ ขึ้นยัง ขึ้นมาเฟ่ เฮ้ยโรบินเอ้ย เช็ค รถไถเงินจริงหรือเปล่า ใช่ ผ่านเข้าไปได้ เยี่ยมไถต่อไปครับ ถ้ารถคันนี้พังเราร้องไห้แน่ๆ เป็นรถเก็บเงินเราครับรถไถเงินขั้นเทพ เฮ้ยมันแค่คันเดียวในโลกด้วย เฮ้ย นี่นะต่อยตกสะพานเลย ไหน ย่อ นี่นะหมัดอัปเปอร์คัต แบ็กแมนไอน์สไตน์ ปะโถเอ้ย โหรอ โรบิน เฮียเฟ่ ทำให้พ่อดูหล่อที่สุดในโลก มาเอาใหม่ เฮ้ยบินได้ นี่นะผ่านกันได้ อ้าว มาเนี่ยโรบินรถแล้วรถพ่ออยู่ไหนลูก รถพ่อ มันต้องไปชุดเก่าครับชุดกระจอกนะมันต้องไปหรอกไปทำไมเกะกะ ไปแล้วเว้ย ขับรถดีดี อีไหวหมด ส่งจุติใหม่แล้วทำลายลูกปิ่งไป อีเยอะเกินเฮ้ยรถพัง เฮ้ยอีพวกกระจอก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะไปแล้ว ตายก็ได้ โดนลุมจนตาย <laughs> นี่มันบ้ากันเนี่ย ไม่นะบูมแมลงกระจาย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตายกะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยอยู่ไหนนี่นะ โอ้โห รถชนก็ไม่เป็นไรอีกหมัดหนึ่งตาย น่าจะได้เป็นตัวเก็บของนะครับงี้ ใช่จริงด้วย เก็บของ อ้าวไม่ใช่ มันชอบอย่างงี้มัน ขับรถเล่นกับแป๊บนึง เฮ้ยอะไรอ่ะ โดยเดิมบังเอิญแท้ๆ มัน ชนได้ไหมดูดิ ชนไม่เข้าครับเฮ้ยชนเข้าเว้ย ชนต่อไป ชนขอบครับ ชนข้างไม่ได้แย่จริงเลย อะไรแล้วตัวเองไม่เกี่ยวนะตัวเอง ชนนับชนชน ชนให้หมด เราได้ชนก็ต้องชน ไม่ชนก็เสียชาติรถสิไม่น่าใช่อะไรเงี้ย เย้ ชนให้หมด ไม่เห็นมีอะไรเลย มันคืออะไร โอ้ต้องค่อยๆต่อเลยนะโอ้แย่จังเลย เป็นไงบ้างได้กี่อันแล้ว อะไรฮะ ที่ยิงกันเหรอ ชาติหน้าหนู ดูแล้วเป็นรูปเงินนะเนี่ย ทำไมก็ต้องเงินทุกทีเนี่ยนะ โป้ง ไหนเงินนะ เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะสมัยก่อนเราเล่นตรงนี้เดี๋ยวนี้ฮะจำไม่เห็นได้เลย เดี๋ยวนะเล่นตั้งนานแล้วนี่5 ปีแล้ว จำได้พี่แปลก แล้วแบ็กแมนอะไรอย่างไหนนะฮะแบ็กแมน แบ็กแมนแบ็กแมนแบ็กแมนไหนครับ ดูรอบๆกันครับ อ้าวเข้าไม่ได้ประกัน เรากดตัวนี้แทนละ เปลี่ยนเลยเนี่ย โอ้ยแบ็กแมนเอ้ย เดี๋ยวพ่อช่วยพาไปเอ้ย ไปครับ เฮ้ยเอาก็ได้วะ ขึ้นเร็ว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  โอ้ย โรบินระวังไว้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยได้อะก็ได้ ไกลไปเฮ้ยเครียด ขึ้นใหม่ๆด้วยนะโอ้ยแย่ สุดๆ โอ้แพ็กแมนคนเดียวเลยอ่ะโอ้ย โคตรคนเดียวเนี่ยฮะ เฮ้ ไม่โทษใครโทษแพ็กแมนครับแพ็กแมนชอบโทษตัวเองแล้วไม่เป็นไรหรอก หรือมันมีจุดหรือมันมีเจ็ตติ๊กติ๊กติ๊กเห็นมีเลยว้าย เป็นการตายที่โง่ที่สุดที่เคยได้เห็นมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะ ลีลานั่นแหละ เอา จับมันกัดแกมันได้ ตาย พิษอีกแล้วอ่ะโอ้ยเบื่อ อ้าวเฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยเหรอ อะไรวะแน่เราโดนแล้วเป็น งงโคตร เดี๋ยวเมื่อมันก็ทนความเจ็บได้ครับแต่เราทนไม่ได้ เฮ้ยอีกก้อน นี่ไงตีโลก็ไม่ได้ต้องถอยถอยถอยตีตี ต้องให้เราฟังอะไรบางอย่างครับ คือโรบิน โรบินออกมา เอ๊ะอยากคิดกระจูแล้วนะครับนั่นแหละประมาณนั้น โอเฟลจู จู ไปเดี๋ยวหาเจ้าเจ้าต้องมา ปิ้ว เหมือนเจ้าตกมาได้ไม่เป็นไรเอาบินปีกไว้ พาได้บินได้ โรบิน ไหนโรบิน โรบิน โรบินคุณอยู่ไหน อยู่นี่กันนะโอ้ยเครียด ดูดเงินมาไม่ได้ด้วยโอ้ยขี้งกจริงๆเลยเกมนี้ เอาคอเลยผมเนี่ย โรบินอยู่ไหนโรบิน เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าตก เรือครับผม แล้วทำไมเงินมันไปทางนู้นล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเอาเรือก่อนครับ แบ็คแมนขึ้นมา เห็นฉากนั้นมันแหม่งๆนะ โอ้ยยิงอย่าเพิ่งยิง อย่ายิงพี่ต้องการเก็บเงินก่อน เงิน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  เสร็จละ พี่เราไปหาเจ้าไอ้น้อง ไม่ต้องห่วงเลย ขอเงินนิดๆก่อนเงิน เอ้ยเรือพัง เฮ้ยหล่นก้า โอ้ย แล้วแพ็กแมนจะไหนนะฮะ โอ้ my god เงินเปลี่ยนไปตั้ง1,000อย่างน้อยเราได้10,000มาแล้วว้า อ๋อโดนต่อยอัดหน้าอีกแล้วเฮ้ยเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ตัวแล้วก็ไหวแน่ๆน้อง เฮ้ย ไปอัดหน้าเลย มันไกลไปครับ เฮ้ย ยังขาดไปอีกไม่กี่อันเองอะ ดูสิยังเหลืออะไรอีกไหม ดูด บอโต้บูมแรง ดูไปได้ครับแล้วตกไปด้วยโอ้ย ช่างอนาถจริงๆ หรือยังมีบางอันที่เราไม่ได้เก็บไว้นะ เราขายแค่เดียวเองอะ ไม่มีหรอกเป็นโรบินยอมแพ้ปะเข้าใจแล้วครับ ตกสองคนรวดเลย เป็นวันที่แย่จริงด้วยนะโรบิน ครับผม วันนี้เราเงินไม่ถึงแน่ๆเลยเพราะตายบ่อย2 รอบ 3 รอบ หรืออาจจะพอก็ได้มั้งนะ อาจจะไม่ตายก็ได้ เก็บเงินก่อน ตายได้ด้วย เงินฉันเงินฉันเงินฉันเงินเงินฉัน เงิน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 ถ้าทำงี้ได้เงินจริงสัก1,000นะผมเอานานแล้ว เฮ้ย แต่มันไม่ได้ไงไปได้มากเลย เปลี่ยนดูแผลบปะเนี่ย แย่จังเลย อ้าวดูมันตายไปแล้ว เจอแล้ว โอ้โหมันเอาทองมาเป็นที่เอาเป็นที่นั่งโต๊ะโอ้ยดูมัน การมัน โอ้โหมีปืนบอกคู่ด้วย เงิน เงิน เฮ้ยเยอะนี่ไงวิชาจากท่านอาจารย์หลิว อาจารย์ควาย มัดนกเรียน มัดกระทงควิน ทำลายไม่ได้ครับมันแข็งไป เฮ้ย ทองทำลายได้แน่นอนกระจอกมากทอง เฮ้ยรำคาญ เป็ด แล้ว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่สร้างมาเพื่ออะไรวะเนี่ยฮะ ไม่ไงจะทองแล้ว เอาทำลายได้หมดเลยนะ ทำลายครับ เฮ้ย ทอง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  คอยฟูกับมันครับตอนนี้มันเป็นเรื่องไม่สำคัญ ในตอนนี้นะ แต่ที่สำคัญคือทอง ทองข้าทองข้าคนเดียวทองข้า วันนี้แบ็คแมนกันเป็นโจรซะแล้วโอ้แย่จังเลย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย หนีไปแล้ว เฮ้ยพวกกระจอก ทำอะไรไม่ได้ยังฟูอีกเลยเฮ้ยลุมแค่5 คนแค่ฟูไหวเว้ยเฮ้ยเขาได้เอาจริงแล้วไม่เหมือนเขาก่อนไม่เอาจริง เฮ้ยต้องจับให้ได้ เฮ้ย ลงมาไอ้กระจอก อ้าวควบคุมอีกอ้าวทำอะไรไม่ได้ด้วย ทำอะไรมันนะฮะตบตี ทุบตี กระจอก โหดมาก ตอนนี้ใครเป็นตัวกันแน่วะเนี่ยครับจริง เริ่มไม่มั่นใจแล้วตอนนี้ ตีเหรอตีเหรอตีเหรอไอ้กระจอก เฮ้ยเป็นแค่คนงงแท้ทำมันงงต่อไปเถอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระทืบมัน อ่ะนี่ไงทอง ผมหน้าตอนทองทับไปเลย เย้ชนะ เฮ้ย